โอเคครับตอนนี้เราก็ประกอบนะครับหลายคันนะฮะช่วงนี้
เอียงวะ เอียงวะ
ครับคันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ
อย่าหาทำ
ตะกร้านะครับสอง
เอียงวะ
บนล่างนะฮะไปบรรทุกน้ำเป็นแพ็คนะครับเป็นร้านค้าส่งน้ำ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตะกร้าพวกนี้ก็สามารถถอดง่ายนะครับ ยกขึ้นก็ถอดออกได้เลยนะฮะ ตะกร้าด้านบนก็สไลด์ออกก็ถอดได้เลยนะครับง่ายนะฮะ เราต้องการให้ถอดง่ายนะครับ แต่พ่วงของเรานะฮะตัวพวกล้อพ่วงนะฮะ พวกอะไรที่ติดกับรถนะฮะ ก็จะทำเป็นสลักนะถอดง่ายนะครับ แล้วก็เราจะให้กุญแจถอดตัว พ่วงไปให้ด้วยนะครับเวลาลูกค้าถอดจะได้ใช้กุญแจเราถอดออก ง่ายกว่าใช้กุญแจทั่วไปนะครับเพราะว่าเรา ทำโดยเฉพาะนะครับ ครับ คันนี้ก็เป็นตัว รถทั่วไปนะฮะคลิกนะฮะ ลูกค้าจะนำมาใส่ก็ได้นะครับลูกค้าอยากได้รถรุ่นไหนก็เอามาทำได้นะครับ ทำลักษณะนี้ก็ดีนะครับ บรรทุกของได้นะฮะด้านหลังนะครับแล้วก็ถอดออกยกออกก็ง่ายนะครับเราจะไม่ใส่ตัวบรรทุกก็ถอดออกได้ง่ายๆเลยนะฮะเพราะว่าเราใช้ น็อต เป็นตัวดอกไม้นะครับเอามือหมุน ตัวเดียว2ตัวก็ถอดออกได้เลยนะฮะ ตัวนี้สกูปปี้เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ BM นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดส่งลูกค้าแล้วครับ นะเรากำลังจะประกอบ2คันนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัว350นะครับตัวโรเยนขายดีมากนะครับโรเยนเอ็นฟิล ใกล้จะเสร็จทุกคันแล้วนะครับช่วงนี้ก็เริ่มจะส่งให้กับลูกค้านะครับ คันไหนเสร็จก่อนก็ไปก่อนนะครับ ถ้าลูกค้าจะเอามาจอดทำก็ ที่จริงแล้วก็ระยะเวลาทำเราก็ทำช่วงนี้นะฮะ1 เดือนนะครับ1 เดือนนะฮะแต่ว่ารถเอามาจอดที่ร้าน15 วันก็ได้นะครับหลังจากลูกค้ามัดจำแล้วนะครับ ลูกค้ามัดจำแล้วเราก็เริ่มงานให้เลยนะครับ พอ เริ่มงานไปได้สัก15วันลูกค้าค่อยเอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดก็ได้นะครับ ทางร้านเราก็ทำให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งให้เลยนะฮะ ระยะเวลาก็รวมทั้งหมดก็1เดือนนะครับ ระยะเวลาทำนะฮะ โอเคครับผมยังไงก็ลองคุยกันนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจ เบอร์โทรผมก็ 0870854576 นะครับ ID Line ก็เป็นเบอร์นี้นะครับ ถ้าจะติดต่อก็ลองคุยกันดูนะครับ